ถ่ายยัง อันนี้นะครับก็ถึงวิธีการ ย่างสเต็กแล้วนะครับเราจะย่างโดยใช้กระทะนะครับเผื่อใครไม่มีกระทะแบนก็ใช้กระทะแบบนี้ได้ นะครับ เราจะทำด้านละหนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้เป็นมีเดียมแรนะครับ จับเวลานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้จะเอานี่เอาเพิ่มหน่อยสมุนไพร สี่ห้าหก แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามด้านละหนึ่งนาทีนะครับ จริงๆมันมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันมีข้างๆเดี๋ยวจะ เสียข้างๆด้วยนะครับ อันนี้เอาอันนี้มาเพิ่มหน่อยเพื่อความหอมเดี๋ยวตอนสุดท้ายนะครับ ความสุกมีเดียมแรเราก็ดูนี้ได้นะครับมันจะดูข้างๆได้ว่า ว่า ว่ามันเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาเกือบครึ่งแล้วครับ นะครับ โอ้อันนี้มีกระเทียมติดไฟ นะครับ อันนี้เกือบจะครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เห็นไหมครับความสุกเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นมาแล้ว อันนี้พอละอ่ะ อืม นะครับ สีก็ ใช้ได้เทนเดอร์ลอยมันจะเป็นเนื้อที่หนาหน่อยนะครับ ก็ต้องใช้ เวลานิดนึงนะครับอันนี้อีกหนึ่งนาทีนะครับจับเวลานะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สอง สามสิบสี่ห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อันนี้ลองสังเกตนะกระเทียมต้องแบบตีไปนิดนึงนะไม่ใช่ตีให้ละเอียดนะตีเพื่อให้มันแบะออกมาครับโอเค อันนี้เดี๋ยวพอใกล้ๆหนึ่งนาทีก็เดี๋ยวจะเสียข้างๆนะแต่จริงๆแทบไม่ต้องเสียนะเห็นไหมครับความสุกมันดันขึ้นมานะครับ อันนี้ประมาณสี่สิบวิได้แล้วครับ อันนี้เราอาจจะไม่ต้องครบนาทีนะครับเรามาเสียตั้ง นิดนึง จีนะ เราเจียขอบนะ อันนี้ประมาณก็เกือบหนึ่งนาทีได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพลิก เนื้อมันแตกไปนิดนึงนะครับ อันนี้อีกนิดนึงเพื่อกลัวมันจะไม่มีเดียมแรอ่ะคราวนี้ได้แล้วคราวนี้เราจะใส่เนยไปก่อนนะครับ เพื่อให้เนยละลาย เนยละลายแล้วเราดันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้มันไอ้นี่แล้วนะครับ นะครับใส่เครื่องลงไปครับ พร้อมกันมันจะเพิ่มความหอม นี่คือเป็นส่วนวิธีการสำคัญนะครับ อันนี้เขาเรียกการเซียนะครับ เดี๋ยวเราจะเซียนะครับ เอาต้องเอาช้อนมา นี่ครับมาเซีย นี่ครับเซียมันจะหอมนะครับ เซียด้วยกระเทียม เซียด้วยอีกประมาณสัก ยี่สิบวิ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวกระเทียมมันก็จะหอมนะครับ เซียไป เซียไป เห็นไหมครับ อันนี้จริงๆ ถ้ามันได้กลิ่นจะหอมมาก หอมใบโรสแมรี่กับกระเทียมนะครับ อันนี้เซียไป เซียน้ำมันไป เซียไปนะครับ เซียไปเรื่อยๆ ประมาณสัก สามสิบวิ น่าจะมีเดียมแรได้ เดี๋ยวเซียขอบหน่อย นะครับ กลับด้านนะครับ กลับด้านแล้วเซีย เราต้องเอาเนื้ออยู่ด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้โดนความร้อนละ ใช้แค่ความร้อนจากการเซียนะครับ นี่นะครับ เซียอย่างนี้กระเทียมก็จะอร่อยด้วยนะครับ เอาใบนี้ลงมาใหม่นะครับ เพิ่มความหอม แล้วก็กระเทียมเซียนะครับ เซียไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว เซียไปครับ เนี่ยครับเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ จะทำให้เนื้อมันหอมนะครับ แต่ถ้าเป็นย่างด้วยด้วยเตาหรือย่างด้วยที่มันเป็นถ่านก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ใส่เครื่องไปย่างได้เลย ตอนช่วงท้ายๆนะครับ อันนี้แต่ถ้าเราใช้บนกระทะเราต้องเซียนะครับ เซียเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องพักเนื้อไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับ อ่ะพอละ นี่ครับเห็นไหม หอมมาก โรยหน่อย ราด เดี๋ยวจะจัดใส่จาน เผลอๆอันนี้อาจจะเกือบจะ medium แล้วด้วยซ้ำนะครับ เนื้อชิ้นนี้ tenderloin ต้องเป็น medium rare นะถึงจะอร่อย นี่นะครับ แล้วก็คีบ เดี๋ยวมา ต้องพักเนื้อไว้ก่อนนะครับ ประมาณ สิบห้านาทีนะครับ